안녕 สวัสดีค่ะ 허니비ค่ะ วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายจะเรียนพยัญชนะภาษาเกาหลีนะคะ เราเหลือ 9 ตัวเท่านั้น ทุกคนสู้ๆ ถ้าทุกคนจำได้แล้วที่พยัญชนะที่เราเรียนที่ผ่านมา ก็วันนี้ง่ายมากนะคะ โอเค เรามี 4 ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นเพื่อนของตัวที่เราเรียนแล้วนะคะ มันลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ โอเค มาดูแต่ละตัวนะคะ ตัวนี้ คีออกเสียงเป็นคือ คือเพื่อนของเคียกนะคะ แล้วก็มีขีดเส้น เวลาออกเสียงตัวนี้ เราออกเสียงเบาๆ คือ คือ แต่ตัวนี้ออกเสียงให้แรงหนักเป็นคือ คือ เขียนเคียกก่อน แล้วก็อีกขีดแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ต่อไปตัวนี้ทีดอันนี้เป็นเพื่อนของทีกึดนะคะ ออกเสียงเป็นเธอ เธอ ตัวนี้เธอ เธอเบาๆ แล้วก็ตัวนี้เธอ เธอนะคะ มีขีดเส้นตรงกลางนะคะ แล้วก็วิธีการเขียนเราเขียนทีกึดก่อน แล้วก็ขีดอีกครั้ง อย่างนี้ ชีดออกเสียงเป็นชอช้าง ชื่อ ชื่อ นี้เป็นเพื่อนของชีดแล้วก็มีหมวกด้านบนนะคะ ตัวนี้ออกเสียงชื่อ ชื่อ แต่ว่าตัวนี้ให้หนักกว่า แล้วก็ชื่อ ชื่อ เราเขียนหมวกก่อน แล้วก็อย่างนี้แต่ว่าดูมันแตกต่างนิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้แล้วแต่ฟอนต์นะคะ แต่ว่าเหมือนกันแล้วแต่ฟอนต์ ตัวนี้พีบออกเสียงเป็นพอพานเพ พ นี่เป็นเพื่อนของเบอไม่มีวิธีจำง่ายแต่ Honeybee บอกแล้วว่ามันกรุ๊ปเดียวกันแล้วก็มันมีสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ เราเขียนอย่างนี้ โอเค แล้วก็เรามีพยัญชนะคู่5ตัวนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จำง่ายมากด้วย ถ้าเป็นพยัญชนะคู่ เรา ใช้พยัญชนะเดียว2ครั้งผสมกัน มาดูแต่ละตัวดีกว่านะคะ ตัวนี้ ซังเกียว ออกเสียงเป็นก ก คือ กับ คือ บวก แล้วก็ ก เขียน ก ก ตัวนี้ซังดีกึดแล้วก็ออกเสียงเป็นต่อเต่า ตือ ตือ ตัวนี้คือถือใช่ไหมคะ แล้วก็บวก ถือ และ ตือ ตือ แล้วเขียน สองครั้ง อย่างนี้ ตัวนี้ซังบีบ ออกเสียงเป็นปอปลา เปอ เปอ พีบ แล้วก็ เพอ เปอ เปอ เพอ เปอ เปอ อย่างนี้ ตัวนี้ซังชิโอ ออกเสียงเป็นซอโซ แล้วก็ซือ ซือ ตัวนี้มาจากพยัญชนะชิโอ แล้วก็ ซือ ถ้ามีตัวเดียว ซือ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ซือนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเขียน อย่างนี้ ต่อไป ตัวนี้ซังจิตออกเสียงเป็นจอจาน แล้วก็ จื้อ จื้อ ตัวนี้มาจากพยัญชนะ ชื่อ ชื่อนะคะ ชื่อ และ จื้อ จื้อ นี่ นะคะ หรืออย่างนี้ เขียนแบบนี้ก็ได้ นี่แล้วแต่ฟอนต์ โอเคทุกคน Honeybee จะออกเสียงให้ดูทั้งหมด ทุกคนต้องตาม Honeybee นะคะ คือ คือ น น ท ท ล ล มือ มือ พ พ ส ส อื อื ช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  คือ คือ ท ท พ พ ฮึ ฮึ ก ก ต ต ป ป ส ส จื จื โอเคทุกคนเราเรียนแล้วว่าสระกับพยัญชนะของภาษาเกาหลีค่ะ ครั้งต่อไปเราจะฝึกสร้างพยางค์นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ